ตื่นยามมื้อเช้ามา กะ คิดอยากลงทงพี่น้อง หาอยากหากิน หาขุด โปม ขวาหอยไปสลักค่ะ น้ำทงน้ำทา หาขวยกิดโปม สลักค่ะ คนเคยมาเนาะ เคยมาเคยหา ได้บ่ได้ก็มักมาว่าสันเถาะ ทักทายนะคะ ลงคลิปไปเรื่อยๆ โอ้ย หายากอยู่เด้อ โปมก็ได้ เราจะหาอยู่อันตรงที่เพิ่นเกี่ยวเขาออกใหม่ๆ กิโปมก็สิออกมาหมุน กิโปมออกมาหมุน นี่เขาเจ้าขุดบ่ได้นี่ นี่ขุดไม่ได้นะคะ นี่ อรุณก็สิ ขาตั้งกล้องก็บ่มีบัด เดี๋ยวหาไว้ก่อน อ้าวนี่กล้วยหนึ่ง กล้วยหนึ่งล่ะค่ะ หากิโปม อ๋อ ก็สิขุดเนาะ อัดคลิปค่ะ อัดคลิป คลิป stream นะคะ คลิป stream หาอยากหากินน้ำทงน้ำทาจ้า นี่ละจ้า อุปกรณ์กระตาของ แนวหากินเนาะจ้าเนาะ ทักทายจ้า